สวัสดีค่ะ พบกับรุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้พามาชมนะคะ ตอนครึ่งบ้างแล้วกันนะคะตอนนี้สำหรับใช้งานเลยนะคะ ต่อทั้งคอกนะคะ ติดทั้งไฟนะคะ ใส่ทั้งเบาะหนังนะคะ ครบครันเลยทีเดียวนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพัน บาทค่ะ ตอนนี้ทำโปรพิเศษนะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หก speed ค่ะ ที่ขายดีมากๆ พร้อมใช้งานแล้วก็หล่อด้วยนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซล หก speed ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ซิงเกิลเทอร์โบนะคะ คันนี้แต่งเบาๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานก็คือตัวกระจังหน้าโลโก้นะคะ การตกแต่งจะเป็นสี two-tone นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องค่ะ เป็นพัดลมไฟฟ้าหน้าเครื่องระบบ delay ค่ะ แบตเตอรี่เป็นแบบ เอ จี เอ็ม ค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector มีไฟ daytime ส่องสว่างกลางวันลำแสงสีขาวด้วยนะคะ เป็นทรง C-clamp ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะในตัว Cab เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ ยังเป็นตัวเดิมนะคะ ถ้าเป็นตัว สี่ ประตูนะคะ จะมีการอัปเกรดขึ้นมานะคะ แล้วก็ปรับราคา ตัวนี้เป็นราคาเดิมค่ะ เป็น แปดแสนเก้าพัน บาทนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมชุดแต่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในรุ่นของตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ แคปให้ ห้า ปีนะคะ หรือว่า หกสิบ งวดนั่นเองนะคะ พร้อมชุดแต่งด้วยค่ะ ไปฟังกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านล่างค่ะ การตกแต่งจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ การตกแต่งด้านล่างอีกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นช่องอินเตอร์คูลเลอร์ค่ะ ห่วงลากจูงมีให้ หนึ่ง ห่วงพร้อมใช้งานนะคะ ไปดูด้านข้างเลยค่ะ คันนี้ใส่แม็กขอบ ยี่สิบ เดิมๆมาจากโรงงานนะ ให้ทายว่าแม็กอะไร เออ แม็กเอเวอเรสต์นะคะ นี่นะคะ ตัวเอเวอเรสต์ตัวอะไรนะ สปอร์ต เออ นะคะ ใส่มาแล้วดุดันแบบนี้เลยหล่อเลยนะคะ ยกมาทั้งยางทั้งแม็กมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ ปั๊มฟอร์ดด้วยนะคะ ใส่พอดีไม่ต้องยกนะคะ ไม่ต้องโหลดอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ พอดีกับซุ้มพอดีเลยนะคะ ซุ้มล้อเดิมนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ขนาด สาม นิ้วนั่นเองค่ะ ไปดูแก้มข้างกันค่ะ ตัวนี้นะคะ การตกแต่งอย่างที่ลุงบอกเลยนะคะ ยังเป็นนะคะ การตกแต่งสีโครเมียมนะคะ ตรงนี้ก็ยังเป็นสี เดียวกับตัวรถนะคะ รถสีขาวก็ตัวกระจกสีขาวไปด้วยนะคะ ตัวนี้ที่ปัดน้ำฝน อ่ะ ออโต้นะคะ กระจกเป็นแบบลามิเนตสองชั้นนะคะ มีความหนาพิเศษนะคะ บันไดเป็นสีดำค่ะ ทำความสะอาดง่ายดีไซน์มาเก๋ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ประตูนะคะว่ามือจับนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ฟิล์มติดให้เรียบร้อยค่ะ เป็นเซรามิกยี่ห้อคูเตกินะคะ หลายคนถามมานะคะ มีการรับประกันให้ เจ็ด ปีนะคะ ตัวนี้กันสาดค่ะ ติดตั้งเพิ่มมา มาดูตรงนี้ signature ในคันนี้นะ คันนี้พร้อมใช้งานนี่นะคะ ใส่คอกนะคะ ตัวนี้เสมอกับตัวเก๋งหรือว่าเขาเรียกว่ากระบะเขาเรียกอะไรนะ หลังคา เออ นะคะ เรียกไม่ถูก เพราะว่าปกตินะคะ คันนี้รุ่นนี้จะไปใส่ในตู้ทึบเยอะ นานๆจะเห็นต่อแบบนี้นะคะ เพราะว่าปกติใช้ในตอนเดียวนะคะ ตอนเดียวจะต่อข้อแบบนี้ เพราะว่าเน้นบรรทุกใช้งานเยอะๆใช่ไหมคะสำหรับการรับน้ำหนักนะคะ หนึ่งจุดสาม ตัน รับสบายๆเลยนะคะสำหรับใครที่จะบรรทุกมากกว่า สอง ตันนะคะ แนะนำให้ไปเสริมแหนบนะคะ ขอใบวิศวกรให้เรียบร้อยนะคะ สอง ตันกว่านี้สบายๆเลยเนาะสำหรับด้านข้างนะคะ ที่เราเห็นอยู่ด้านข้างเด้อนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ เติม บี เจ็ด นะคะ ปลดล็อกรถปุ๊บนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ บันไดท้ายเราก็มีให้เรียบร้อย ได้ใช้ไหมไม่รู้นะคะ แต่ติดให้ไว้ก่อนอ่ามาด้านหลังเลยค่ะ <laughs> โอเค ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเดิมๆนะคะ เป็นไฟหลอดไฟไส้ฮาโลเจนนะคะนี่ใส่เป็นแบบไฟสปอร์ตมาให้นะคะ เป็น two-tone เห็นไหมคะอ่ะมีเป็นลูกผสมนะคะ ไฟหลอด ไฟไส้ ไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะสำหรับกันชนท้ายมีมาให้จากโรงงานเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้มีการลื่นให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพิ่มความหล่อดุดันให้กับตัวรถนะคะ ปั๊ม Ranger ลงไปนะคะ จากโรงงานเช่นกันค่ะ ตัวนี้มีกล้องกะระยะจอดให้เรียบร้อยนะคะ ต้องบอกก่อนว่า เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เป็นตัว cab นะคะ เกียร์ออโต้รุ่นเดียวนะคะ ไม่มีรุ่น choice รุ่นย่อยอะไรเลยนะคะ เป็นรุ่นเดียวที่เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะ ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็เป็น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ไม่มีรุ่นย่อยไม่เหมือน สี่ ประตูนะ สี่ ประตูจะมี เอ็กซ์ แอล เอส เอย Sport เอยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยอย่าให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ท้ายกระบะจะกว้างขนาดไหนนะคะ ตัวนี้ใส่โช้คนะคะ จี ที Pro เข้ามานะคะ มีความ smooth ในการปล่อยมือนะคะ เปิดรถเปิดเปิดปุ๊บนะคะ ฝาท้ายเนี่ยปล่อยมือเลยนะคะ ใครที่จะใส่ ฝาท้ายผ่อนแรงก็ใส่เพิ่มได้เลยนะคะสำหรับ liner นะคะ ติดตั้งจากศูนย์นะคะ การรับประกัน ห้า ปีแสนห้ากิโลเหมือนกันนะคะ ปั๊มฟอร์ดนะคะ ของแท้แน่นอนอ่าใช้งานได้จริง ตัวคอกนะคะ ตัวอุปกรณ์ทุกชิ้นทุกอันที่ติดจากศูนย์นะคะ หรือว่าติดจากลุงไปนะคะ ก็รับประกันนะคะ ตามประกันปีที่หนึ่งให้เลยนะคะ ปีที่สองแนะนำให้ลูกค้านะคะ คุ้มครองอุปกรณ์ชุดแต่งไปด้วยนะคะ เพราะว่าเกิดมีเคสแล้วนะคะที่ลูกค้า ไปต่อประกันปีที่สองนะคะ แต่ลูกค้าไม่ได้แจ้งนะคะ คุ้มครองนะคะ อุปกรณ์พวกนี้นะคะ เวลาอุบัติเหตุขึ้นมานะคะ เขาไม่รับผิดชอบอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าไม่ได้คุ้มครองไปนะคะ เบี้ยไม่ได้แพงนะคะ หนึ่งหมื่นละห้าร้อยบาทเท่านั้น หรือถ้าใครแบบว่าไม่แน่ใจนะคะ ให้โทรมาได้นะคะ เพราะว่าของลุงรับต่อประกันให้ลูกค้าด้วยนะคะ ไปดูข้างในกัน คันนี้นะคะ เบาะเดิมเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าเราใส่เบาะหนังให้มาด้วย เออนะคะ ไม่ได้มาจากโรงงานนะ ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ ใครอยากจะจ่ายตังก็นี่นะคะ ติดตั้งเบาะหนังเพิ่ม <laughs> โอเค เบาะหนังนี่เลือกเลือกลายได้เลือกสีได้นะคะ เลือกแบบเดินได้สีแดง เดินได้สีดำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะแอร์แบ็กทำงานปกติค่ะ สองลูกก็ใช้ สอง ลูกได้ปกติเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะคะ มี cruise control ให้อ่ะหมุนหนึ่งรอบนะคะ หน้าจอจะแจ้งเตือนมาแบบนี้เลยนะคะ ติดทั้ง สอง จอค่ะ จอกลางค่ะ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว Sync โฟร์ นะคะ สั่งงานผ่านมือถือระบบ Ford Pass นะคะ Ford Pass นี่คือแบบ signature เลยใช้ได้ทุกอย่างนะคะ มีทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ จอนะคะเป็นแบบ touch screen ค่ะ ภาพสีภาษาไทยค่ะ ตรงด้านล่างมีช่องชาร์จไฟให้ สอง ช่องนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่า ล่าสุดนะคะยูโรห้านะคะมีโหมด auto start stop นะคะทำงานยังไงค่ะจอดติดไฟแดงนะคะดับเลยนะคะดับไปเลยไม่ต้องตกใจนะลูกค้าก็เหมือนมีโหมด eco นะคะตัวนี้เพิ่มเหมือนเติมรถเก๋งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยในเรื่องของการประหยัดขึ้นนะคะแต่ใครที่แบบว่าไม่อยากใช้รำคาญนะคะกดปิดได้เลยนะคะสตาร์ทรถปุ๊บปิดปั๊บเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะ หน้าจอนะคะหลังพวงมาลัยตรงนี้นะคะก็เป็นภาพสีภาษาไทยเหมือนกันนะคะแจ้งผลการใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว change เกียร์อะไรก็ตามนะคะแล้วก็เป็นปิดประตูไม่สนิทนะคะลืมคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะแจ้งผลการใช้งานของตัวรถและกิโลไมล์นะคะทั้งหมดเลยนะคะแผงไฟจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะตัวนี้ก็เป็นกระจกนะคะที่ปรับพับมือนะคะปรับเลนไฟฟ้านั่นเองนะคะการตกแต่งคอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำพร้อมกับสี เทาลัมโบเออนะคะด้านหลังนิดนึงละกันนะคะอืมตัวด้านหลังค่ะเบาะแคปมีมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะคะก็หุ้มหนังมาให้นะคะด้านล่างนะคะมีที่เก็บสัมภาระนะคะหมุนนิดนึงนะคะแล้วก็เปิดขึ้นมานะคะที่เก็บสัมภาระนะคะสำหรับใครที่จะแบบซ่อนเงินเมียนะคะเก็บของสำคัญนะคะเก็บไว้ในนี้นะคะปิดเข้าไปนะคะหมุนหนึ่งครั้งฝั่งนู้นจะเป็นเก็บแม่แรงหรือว่าอะไรนะคะสำหรับไว้เปลี่ยนยางอะไหล่นะคะหรือว่าเอาไว้ใช้งานนะคะอ่าแล้วก็ผ้ายางนะคะเราให้ของแท้เลยนะคะของศูนย์เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ตามหารถใช้งานนะคะแล้วก็ราคาย่อมเยาจับต้องได้โปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษห้าปีหกสิบงวดนะคะพร้อมชุดแต่งหรือนะคะเลือกรับนะคะโปรโมชั่นจุกๆเลยนะคะราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่นหก speed auto นะคะไม่มีที่ไหนแล้วนะคะที่เราขายที่เดียวนะคะทักเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า เก้า เก้า